สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็มาดูข้อเหวี่ยง นะครับ ตอนนี้ยืด5 มิลนะครับก้าน2จังหวะนะครับเป็นของ 110i นะครับ ก็เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับอันนี้เสื้อข้อฝาเลยลูกค้ามาทำนะครับ อันนี้ก็เป็นก้าน2จังหวะก็คือก้าน อยู่ในพวกเมดนะครับ ใครเคยขับเมดสมัยก่อนนะครับก็จะรู้นะครับอันนี้ ก็ยืดให้นะครับใส่ชิมด้วยครับกันห่วงครับ เพราะเมื่อ3 ปีที่แล้วที่ทำไปนะครับไม่ได้ใส่ชิมนะครับงานชุดเก่าๆนะครับ เนี่ยครับไม่มีชิมแบบนี้นะครับอันนี้มีชิมก็กันห่วงสึกนะครับ ก็พัฒนามาใส่ชิมแล้วครับ ก้านบางรุ่นนะครับมันไม่มีชิมมาให้ผมก็ <laughs> ต้องแปลงครับตัดชิมใส่ให้นะครับอันนี้ครับก็ดูความลื่นของมันนะครับ เนี่ยพอมันใส่ชิมนะครับมันก็จะไม่ค่อยกินข้อเหวี่ยงเวลาใช้นานๆนะครับห่วงข้อเหวี่ยงก็ไม่ค่อยสึก เวลาใช้ก้านสึกลูกปืนสึกเราก็ สามารถอัดออกเปลี่ยนก้านได้เลยเพราะผมไม่ได้เชื่อมข้างไว้ให้นะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับนี้ก็มาดูความลื่นของมัน นะครับอันนี้ก็ ยังไม่ได้หยอดน้ำมันนะครับอัดเข้าไปเฉยๆยังไม่ได้หยอดน้ำมันนะครับ ก็ถ้าเกิดหยอดน้ำมันนะครับมันก็จะหนืดหนืดเลยแหละ ไม่ใช่ว่ามันลื่นนะครับมันจะหนืดเลยนะครับ หมุนไม่ออกเลยแหละครับเพราะว่า อันนี้เป็นโลหะนะครับกับโลหะสีกันก็คือลูกปืนก้านกับสลักนะครับวิธีเช็คนะครับก็ เช็คก้านก็ น้ำมันยังไม่ต้องหยอดนะครับดึงดูก่อนเลยว่าก้านมันหลวมมันแน่นมันโยกยังไงนะครับมันจะชัวร์กว่าถ้าใส่น้ำมันไปแล้วครับบางทีแผ่นฟิล์มมันไปเคลือบอยู่เราอาจจะดูไม่รู้เรื่องเราได้นะครับว่า ตกลงแล้ว ก้านลูกปืนมันดีหรือไม่ดีนะครับนี่ก็เป็นการเช็คนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือยังไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ ก็ตัวนี้ เสร็จพร้อมส่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูศูนย์กันต่อเลยครับว่าศูนย์ข้อเหวี่ยงมันนิ่งไหมครับ อันนี้ไม่ติดแกนปั๊มนะครับยืด5 มิลก็สั่งทำได้ส่งมาทำได้นะครับแบบขายขาดเราก็มีนะครับอันนี้ก็5 มิลแกนปั๊มเดิมเลยนะครับไม่ต้องกลึงแกนปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ไม่ติดเกียร์ด้วย นะครับเพราะว่าเราใช้ก้านเล็กนะครับนี่ครับเวลาเราใส่ห่วงเข้าไป นะครับดูนะครับว่า ห่วงเราก็กลึงให้นะครับไม่เกินข้อเหวี่ยงออกมาเห็นไหมครับมันก็ไม่ติดแกนปั๊มแล้วก็ไม่ติดแข็งไม่ติดเกียร์ นะครับก็สามารถใส่ได้เลยแต่ว่ามียืดชัก5 มิลแต่ก้านเดิมทำไม่ได้นะครับเพราะว่าก้านเดิมนะครับ ตูดมันใหญ่นะครับ ตูดมันก็คือตัวเนี้ยครับ เนี่ยครับ ตูดก้านเนี่ยก้านเดิมมันตูดมันใหญ่เห็นไหมครับมันใหญ่กว่ากันไอเนี้ยตูดเล็กเวลายืดแล้วมันหมกได้นะครับ ก็สามารถยืดได้เยอะอยู่นะครับ ก็อันนี้มาดูศูนย์กันนะครับ ศูนย์ข้อเหวี่ยงนะครับ อ่ะไป แล้วครับนี่ครับดูข้างซ้ายก่อน อันนี้ก็จะเช็คให้ทุกตัวเลยนะครับ ก่อนส่งนะครับเช็คให้ทุกตัวเลยก่อนส่งนี้ด้านขวานะครับ ถ้าเกิดไม่เช็คเนี่ย บางทีนะครับ ช่วงเราตั้งดีๆแล้วเราใส่ลูกปืนไปเนี่ยบางทีเรา เคาะแรงบ้างเอียงบ้างบิดบ้างนะครับก็ต้องมาเคาะอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ โอเคนะครับ ก็ลื่นด้วยครับ แล้วก็นิ่งด้วยอันนี้ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ระยะที่มันใช้งานจริงๆมันจะอยู่แบบนี้นะครับ ด้านจานไฟจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็อันนี้เราก็ลองหมุนดูนะครับ ว่าข้อเหวี่ยงมันจะไปหยุดตรงไหนนะครับ ก็หยุดอยู่ประมาณนะครับ 11 นาฬิกาเห็นไหมครับอันนี้สมมุติว่าเป็น 12 นาฬิกานะครับห่วงข้อเหวี่ยงจะอยู่ที่ประมาณ 11 นาฬิกานะครับถ้าคนทำรถแข่งเขาจะรู้กันนะครับว่า จุดนี้ครับก็เป็นจุดที่ balance ดีอะครับถ้าเกิดว่าใคร ยืดข้อเหวี่ยงนะครับหรือว่าทำรถแข่งนะครับก็จะรู้อะครับเนี่ยครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ลูกปืนมันหนืดๆนิดนึง นะครับหมุนๆไปอะเวลามันใส่แข้งอะมันหยุดนะครับเนี่ยมันก็จะหยุดอยู่ประมาณเนี้ย 11 นาฬิกานะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบบ่ายโมงนะครับดูนาฬิกานะครับ12ข้างบน12ข้างล่าง6ฝั่งนี้3ฝั่งนี้9แล้วกันนะครับก็เวลาเข้าเหวี่ยงหมุนมาหยุดมันก็จะหยุดอยู่ประมาณนี้ เวลาใส่ไปในแข้งนะครับก็เป็นจุดศูนย์ถ่วงที่ช่างก็ชอบกันเขาว่ามันวิ่งดีมันแรงครับจุด